สวัสดีค่ะ มื้อนี้ข้อยได้เมนูอ่อมเครื่องในไก่ใส่ผักชีลาวหลายๆ จุกๆ เลยค่ะมื้อนี้ แล้วก็สิแถมผักกวางตุ้งลงไปนำกำหนึ่งค่ะ พอดีในตู้เย็นมีผักกวางตุ้งจักสองสามต้นเลยค่ะ ข้อยก็สิเอามาใส่นำกันเนาะค่ะ เสียดาย กะใส่นำกันได้คือกันค่ะ มาค่ะ มาแต่งมาเตรียมวัตถุดิบเลยค่ะ วัตถุดิบมื้อนี้ก็สิมีใบมะกรูด หัวสิงไค บักพริก พอดีพ่อบ้านข้อยได้บักพริกกะเหรี่ยงมาค่ะ ลาวบอกว่าใส่ลูกโดดหลายๆ เลยค่ะ ข้อยก็เลยจัดให้ลาวเลยค่ะ แล้วก็หอมแดงค่ะ เอาทั้งเบิดมาปอกกาบเรียบร้อย เอาหัวสิงไคมาซอยหั่นบางๆ เรียบร้อย แล้วก็บักพริกมาเด็ดขวนเรียบร้อย ก็เอาเตรียมถ่าใส่ลูกโดดเลยค่ะ ข้อยก็สิเอาเครื่องในทั้งเบิดมาล้างซาวน้ำเกลือค่ะ แล้วก็เอามาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำเนาะค่ะ แล้วก็เอาไปล้างน้ำจักน้ำสองน้ำค่ะ แล้วก็มาแต่งมาเตรียมผักถ่าเลยค่ะ กะสิมีผักชีลาวค่ะ ใส่จุกๆ มื้อนี้ได้มาแต่ตลาดสามกำเนาะค่ะ กำใหญ่ๆ เลยค่ะ แล้วก็ใส่ผักกวางตุ้งแหน่ ผักอีตู่ ผักบั่วกะได้มาแต่เทิงดาดฟ้าค่ะ บ่ได้ซื้อเนาะค่ะ ผักอีตู่กะหลายๆ ค่ะ แล้วข้อยก็มาตำบักพริก หอมแดง แล้วก็หัวสิงไคค่ะ ตำเครื่องทั้งเบิดให้เข้ากัน ให้มันแหลกเรียบร้อยเนาะค่ะ พอแต่ตำเครื่องแหลกเรียบร้อยแล้ว ข้อยกะสิเอาพักไว้จักหน้อยหนึ่ง ข้อยกะสิไปดังไฟค่ะ พอแต่ดังไฟติดจักหน้อยหนึ่งแล้ว ข้อยกะสิเอาเครื่องทั้งเบิดมาลงหม้อเลยค่ะ เอาเครื่องในค่ะ เอามาลงหม้อ แล้วกะเอาเครื่องที่ข้อยตำไว้ค่ะ เอามาลงหม้อ แล้วกะใส่ลูกโดดลงไป ใส่ใบมะกรูดลงไป แล้วกะปรุงเลยค่ะ กะสิใส่เกลือ ผงชูรส น้ำปลาแดก แล้วกะน้ำปลาค่ะ แล้วกะโคเลโคเล ยั่วๆๆ ปลิ้นปิ้นปับใส่นำกัน คลุกไปคลุกมาให้เข้ากันค่ะ ปิดท้ายด้วยรสดีค่ะ ตอนแรกว่าสิบ่ใส่รสดีเนาะค่ะ ใส่ลงไปนิดนึงก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่ผักชีลงไปเลยค่ะ ใส่ผักชีแล้วแล้วก็ใส่ผักกวางตุ้งดอกลงไปเลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าคลุกเคล้าให้เครื่องทั้งเบิดเข้ากันค่ะ จักเครื่องปรุงแหน่ แล้วก็เครื่องสมุนไพรแหน่ พอแต่หันไปเบิ่งไฟที่ข้อยดังไว้กะ อุ้ย ถ่านดีขนาดค่ะ แล้วก็เอาหม้อขึ้นไปค้างเลยค่ะ ค้างไว้จักหน้อยหนึ่ง ข้อยกะสิปิดฝาหม้อไว้ค่ะ แล้วก็ผ่านไปจัก 10 นาที เฮาก็จั่งหมั่นมาเปิดเบิ่งค่ะ พอมาเปิดเบิ่งรอบนี้ก็ อุ้ย น้ำยังเต็มหม้อเลย ปิดอีกจักหน่อยค่ะ แล้วข้อยกะหาเฮ็ดแนวนั้นแนวนี้ จิลิกจอหลอของข้อยไปค่ะ แล้วกะพอแต่เปิดหม้อเบิ่งอีกรอบนึงกะ น้ำกะพอดีง่วน พอดีแห้งเรียบร้อย ไก่กะพอดีสุกเรียบร้อยแล้ว ข้อยกะเอาผักชี ผักบั่ว ผักอีตู่ที่เหลือค่ะ เอามาใส่เลยค่ะ ปิดท้ายแล้วกะคนๆๆ ค่ะ มื้อนี้ข้อยสิทดลองเอาวุ้นเส้นลงไปใส่จักหน้อยหนึ่งค่ะ เพราะว่าพ่อบ้านข้อยว่าเพิ่นเคยกินแต่คราวยังเป็นเด็กน้อยค่ะ ติดใจแหละค่ะ แต่ว่าอันนั้นหั้นเป็นสูตรที่ห่อใบตองค่ะ แต่ว่าข้อยบ่มีใบตอง ข้อยก็เลยเฮ็ดใส่หม้อให้ลาวกินเบิ่งค่ะ ลาวว่าแซ่บดีค่ะ เฮ็ดให้คิดฮอดตอนยามเป็นเด็กน้อยสมัยกี้ค่ะ เพิ่นว่า ข้อยว่ามันสิหอมบ่สู้ใบตองดอก ถ้าใบตองนี่แฮ่งหอมกว่านี้ ข้อยว่า มาเด้อค่ะ มื้อนี้เมนูอ่อมเครื่องในไก่ใส่ผักชีลาวจุกๆ ค่ะ ใส่ผักหลายๆ เลยค่ะ มื้อนี้ใส่ลูกโดดกะใส่หลายๆ คือกันค่ะ แล้วกะอ่อมใส่วุ้นเส้นจักหน้อยหนึ่งค่ะ มื้อนี้เมนูนัวๆ สูตรครัวจิรพรรณค่ะ มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ ขอบคุณที่ชมคลิปข้อยจนจบค่ะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามครัวน้อยๆ ครัวจิรพรรณแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ